ท้ายข่าวเศรษฐกิจนะคะด้วยผลประกอบการปี 2553 ของบมจ.ปูนซีเมนต์ไทยค่ะนายการฮุนตระกูลฮุนกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ปูนซีเมนต์ไทยหรือว่า SCG กล่าวว่าในปี 2553 ที่ผ่านมาค่ะบริษัทมีรายได้รวม 313,000 ขออภัยค่ะ 301,323 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 26% และมีกำไรสุทธิ 37,385 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 54% ค่ะซึ่งถือว่าสูงสุดในรอบ 96 ปีโดยมีปัจจัยบวกสำคัญมาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทำให้ความต้องการปูนซีเมนต์กระดาษและปิโตรเคมีสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับปี 2554 ปีนี้ค่ะทางปูนซีเมนต์ไทยก็คาดว่าบริษัทนั้นจะมีรายได้ประมาณ 330,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นอีก 10% เพราะคาดการณ์ว่าการเติบโตของเศรษฐกิจไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5% ค่ะ
คุณการบอกว่าขณะนี้ยังไม่สามารถตอบได้ว่าราคาปูนซีเมนต์และกระดาษจะปรับขึ้นหรือไม่ เพราะต้องดูทิศทางต้นทุนด้วย ซึ่งขณะนี้ยอมรับว่าต้นทุนบางส่วนเริ่มมีการปรับขึ้นราคาบ้างแล้ว
ยอดขายนะครับอยู่ที่ประมาณ 301,000 ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ 26% นะครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากธุรกิจ chemical นะครับที่กำลังผลิตใหม่เข้ามานะครับธุรกิจกระดาษที่มียอดขายเพิ่มขึ้นจากการลงทุนในเวียดนามที่เริ่มผลิตมากขึ้นนะครับ สำหรับกำไรนั้นดีขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับกำไรอยู่ที่ 37,000 กว่าล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นกำไรสูงสุดของเครือ จากประวัติศาสตร์เลยนะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็เนื่องจากว่าเรามีการขาย การลงทุนนะครับในบริษัท PT Chemical นะครับในปลายปีที่แล้วนะครับ ก็ทำให้กำไรเพิ่มขึ้นมาถ้าคิดเทียบกับปีที่แล้วก็กำไรเพิ่มขึ้นมา 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะในการยังกล่าวด้วยค่ะว่าในปี 2554 ค่ะก็จะมีการเริ่มแผนลงทุนรอบ 5 ปีรอบใหม่นั่นก็คือระหว่างปี 2554 ปีนี้ไปจนถึงปี 2558 ซึ่งวงเงินลงทุนค่ะประมาณ 100,000 ล้านบาทจากแผน 5 ปีก่อนนั่นก็คือระหว่างปี 2549 ถึงปี 2553 ค่ะที่ใช้งบลงทุนไปรวมประมาณ 150,000 ล้านบาทโดยแผนรอบใหม่นี้ค่ะจะมุ่งซื้อและควบรวมกิจการในต่างประเทศในธุรกิจที่น่าสนใจซึ่งจะเน้นในประเทศเวียดนามและอินโดนีเซียนอกจากนี้ก็จะยังเน้นงานวิจัยและพัฒนาซึ่งได้วางงบลงทุนไว้รวมประมาณ 1,300 ล้านบาทค่ะ
ค่ะเอาละค่ะไปกัน